เรื่องหมอผีแห่งทุ่งน้ำดำ กลางหมู่บ้านเล็กๆในชนบทที่ล้อมรอบด้วยป่าทึบมีตำนานเล่าขานถึงหมอขวัญหมอผีผู้มีอาคมแก่กล้าผู้สามารถเรียกวิญญาณและควบคุมไสยศาสตร์ได้แต่เมื่อ สามสิบ ปีก่อนหมอขวัญหายตัวไปอย่างลึกลับทิ้งพียงตำนานและความกลัวไว้แก่คนในหมู่บ้านทุ่งน้ำดำที่เคยเป็นที่ประกอบพิธีกรรมของเขากลายเป็นพื้นที่ต้องห้ามที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป ตัวละครหลัก หมอขวัญหมอผีผู้มีพลังลึกลับแต่มีด้านมืดที่ปิดซ่อน ดาวหญิงสาวที่เพิ่งย้ายมาบ้านปู่ในหมู่บ้าน ปู่คำชาวบ้านสูงวัยที่เคยร่วมพิธีกรรมกับหมอขวัญ ดาวเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆในยามค่ำคืนและฝันเห็นเงาร่างของชายแก่ในชุดหมอผีที่ชี้มือมาที่เธอปู่คำเล่าให้ดาวฟังว่าเธออาจจะมีสายเลือดที่เกี่ยวข้องกับหมอขวัญและเสียงกระซิบเหล่านั้นคือการเรียกหาเธอให้กลับไปที่ทุ่งน้ำดำดาวพบผ้ายันเก่าที่ปู่คำเก็บไว้มันคือยันที่หมอขวัญเคยใช้ เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงกรีดร้องในคืนพระจันทร์เต็มดวง ดาวและปู่คำตัดสินใจไปที่ทุ่งน้ำดำเพื่อค้นหาความจริงแต่เมื่อทั้งสองเริ่มขุดค้นในพื้นที่แห่งนั้นวิญญาณและพลังไสยศาสตร์ของหมอขวัญก็ฟื้นคืนชีพดินเริ่มสั่นสะเทือนเงาดำ ที่ไม่มีรูปร่างชัดเจนลอยขึ้นจากหลุม ดาวค้นพบว่าหมอขวัญเป็นปู่ทวดของเธอ วิญญาณของหมอขวัญพยายามเข้าสิงร่างของดาวเพื่อกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ดาวต้องเผชิญหน้ากับการต่อรองวิญญาณของหมอขวัญ เธอได้รับความช่วยเหลือจากปู่คำที่ทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณด้วยยันเก่าและเครื่องรางของขลัง ดาวต้องเลือกว่าจะสละชีวิตของตัวเองเพื่อปิดผนึกหมอขวัญหรือปล่อยให้วิญญาณนั้นเข้าสิงร่าง ในขณะที่พิธีกรรมใกล้เสร็จสิ้นทุ่งน้ำดำเริ่มลุกเป็นไฟเผยให้เห็นโครงกระดูกที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน พิธีกรรมสำเร็จดาวตัดสินใจเผาชุดหีและเครื่องรางทั้งหมดเพื่อทำลายสายสัมพันธ์กับวิญญาณของหมอขวัญทุ่งน้ำดำสงบลงแต่วิญญาณของหมอขวัญส่งคำสาปสุดท้ายไว้ว่าสายเลือดของเขาจะไม่มีวันหลุดพ้นจากอาคม ดาวกลับไปใช้ชีวิตในเมืองแต่พบรอยสักยันต์ลึกลับปรากฏขึ้นบนแขนของเธอในคืนพระจันทร์เต็มดวงเป็นสัญญาณว่าคำสาปยังคงอยู่ หลายเดือนผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ที่ทุ่งน้ำดำดาวพยายามใช้ชีวิตปกติในเมืองแต่เธอเริ่มฝันถึงภาพเงาดำที่ลอยวนเวียนอยู่รอบตัววิญญาณของหมอขวัญปรากฏในความฝันบ่อยขึ้นทุกครั้งที่เธอเห็นจะมีเสียงกระซิบว่าเจ้าจะไม่มีวันหลุดพ้นจากข้า ในคืนพระจันทร์เต็มดวงครั้งถัดไปรอยสักยันต์บนแขนของดาวเรืองแสงสีน้ำเงินจางๆเธอเริ่มได้ยินเสียงเรียกในหัวให้กลับไปที่ทุ่งน้ำดำแม้จะพยายามฝืนใจแต่กลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบังคับให้เธอเดินทางกลับไปยังหมู่บ้าน ดาวกลับมาที่หมู่บ้านและพบกับปู่คำที่อาการทรุดหนักเพราะพลังอาคม ที่ยังหลงเหลืออยู่ปู่คำบอกเธอว่ามีเพียงเธอเท่านั้น ที่สามารถทำลายคำสาปนี้ได้โดยต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณของหมอขวัญในพิธีกรรมครั้งสุดท้าย ที่ทุ่งน้ำดำดาวเริ่มทำพิธีตามคำสั่งของปู่คำจุดธูปเก้าดอกวางยันและเครื่องรางไว้ตามตำแหน่งพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้งเงาดำของหมอขวัญปรากฏขึ้นในร่างวิญญาณที่ทรงพลังกว่าเดิม หมอขวัญเผยว่าคำสาปนี้ไม่สามารถลบล้างได้เพราะเป็นการผูกพันธนาการด้วยสายเลือดของตระกูล ดาวค้นพบว่าพิธีกรรมครั้งนี้ต้องใช้ชีวิตของเธอเป็นเครื่องบูชาเพื่อให้คำสาปสิ้นสุด ดาวตัดสินใจยอมรับชะตากรรมเธอปล่อยให้พลังของหมอขวัญเข้าสิงร่าง เพื่อดึงวิญญาณทั้งหมดของเขาไว้ในตัวเธอและขังตัวเองไว้ในวงเวทที่ปู่คำสร้างขึ้นจากนั้นปู่คำใช้พลังเฮือกสุดท้ายจุดไฟเผาเธอพร้อมกับยันและเครื่องรางทั้งหมด ร่างของดาวถูกเผาแต่พลังของหมอขวัญถูกทำลายไปพร้อมกับเธอ ทุ่งน้ำดำที่เคยอาถรรพ์กลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่าที่สงบเงียบ หลายปีผ่านไปหมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้งแต่ในคืนพระจันทร์เต็มดวงมีชาวบ้านคนหนึ่งเห็นรอยสักยันต์เรืองแสงปรากฏบนต้นไม้ใหญ่กลางทุ่งน้ำดำเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากเงามืดสายเลือดข้าจะไม่มีวันสิ้นสุด วิญญาณของหมอขวัญอาจไม่ได้ถูกทำลายทั้งหมดหรือมีผู้สืบทอดคนใหม่ที่ไม่รู้ตัว ขอบคุณที่ฟังคลิปจนจบฝากกดติดตามด้วยนะครับ